พนักงานสอบสวนเร่งสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องกับคดีสังหารโหดนายสุชาติขาวล้วนอายุ 54 ปีเสียเจ้าของร้านอาหารและฟิชชิ่งในอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่โดยเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากนายสมิทรักโอกำนันตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ว่าได้มีชาวบ้านในพื้นที่ประสานงานเข้ามาขอมอบตัวอีก3คนซึ่งเป็นคนในพื้นที่หมู่ที่1ตำบลหนองทะเล2คนและพื้นที่ตำบลอ่าวนาง2คนซึ่งทั้ง3คนให้การว่ามีส่วนร่วมในการฝังรถของนายสุชาติในวันเกิดเหตุซึ่งเป็นเวลากลางคืนในสวนปาล์มห่างจากบ้านของนายสุริยาหรือบังฟิตผู้ต้องหารายสำคัญที่หลบหนีประมาณ200เมตรซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังไปรับตัวด้านนายสุมิตรรักโอกำนันตำบลหนองทะเลกล่าวว่าหลังจากเกิดคดีสะเทือนขวัญในพื้นที่บ้านหนองแผกตำบลหนองทะเลส่งผลกระทบต่อชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมากกลางคืนชาวบ้านไม่กล้าออกไปกรีดยางหรือว่าตัดปาล์มขณะเดียวกันมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายหน่วยงานเข้าไปในพื้นที่ทุกวันจึงอยากจะให้เจ้าหน้าที่เร่งคลี่คลายคดีโดยเร็วและอยากจะให้ผู้ต้องหา3คนคือนายฟิตนายกิบหลีและนายกอหนีเข้ามอบตัวโดยเร็วด้านพันตำรวจเอกตานิตรามดิตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ได้เรียกประชุมทีมสืบสวนสอบสวนเพื่อเร่งรัดคดีพร้อมกับว่าในคดีนี้มีผู้เกี่ยวข้องและร่วมกันก่อเหตุจำนวนมากคาดว่าไม่ต่ำกว่า 20 คนซึ่งนอกจากผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับแล้วยังมีพยานทยอยเข้ามามอบตัวให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่แล้ว 5 คนซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้สอบปากคำเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานทยอยขออนุมัติหมายจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป ที่แผงทุเรียนเจ๊แดงเฮียไก่ 2 เลขที่ 477 หมู่ที่ 11 ตำบลนาขา อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร นายธีระอนันตะเสรีวิทยา ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร พร้อมกับนายสำลิดกองเงิน รองผู้ว่าราชการจังหวัด พลตำรวจตรีถาวรแสงฤทธิ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร พันตำรวจเอกภัคพลทวิศรี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร นายประมวลอุ่นเรือง ท้องถิ่นจังหวัดชุมพร นางสาววัลลา แก้วสวี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชุมพร นายประกาศิษย์พรประสิทธิ์นายอำเภอหลังสวน นายโชคชัยว่องกูล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาขา และคณะลงมาที่ตรวจสอบพื้นที่แผงทุเรียนของนางสาวเดือนรุ่ง สมทรง เจ๊แดงเฮียไก่2ถึงการดำเนินการตามมาตรการเพื่อป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 นางสาวเดือนรุ่งสมทรงกล่าวว่าผลผลิตทุเรียนที่นำเข้ามาจะคัดเป็นทุเรียนแก่ โดยให้ชาวสวนนั้นตัดทุเรียนที่แก่จัดแล้วนำมาขาย เพราะทางลงรับซื้อในราคาสูง เพราะการนำไปขายก็จะรับ ก็ยอมรับว่าเป็นทุเรียนคุณภาพ และส่งถึงมือผู้บริโภค จะได้รับทุเรียนที่อร่อย หวานมันอย่างมีคุณภาพ กินแล้วประทับใจอยากจะสั่งอีก และหวังว่าทุกคนจะร่วมมือกัน และหวังว่าทุกคนร่วมมือกันขายแต่ทุเรียนแก่อนาคตทุเรียนไทยไปได้อีกไกล เพราะว่าเมืองจีนมีความต้องการทุเรียนจากเมืองไทยจำนวนมาก ก็จะทำให้ราคาดีขึ้น แผงทุเรียนเจ๊แดง เฮียไก่สอง เราคัดสรรทุเรียนที่มีคุณภาพถึงมือทุกท่าน